ชินคังเซ็นของเราเป็นชินคังเซ็นแบบสองชั้น
มันสูงเนาะทุกคน อยากมาแสงมากค่ะทุกคน อ๋อนี่ไงมุมไฮไลท์จ้า
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today.
Morning ค่ะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งสองสามสี่แล้วเนาะของการเดินทางนะคะ เช้าวันนี้ก็จะเริ่มต้นใช้ pass เจโตเกียว White Pass นะคะ ให้คุ้มค่าที่สุดเท่าที่วันนี้จะทำได้ วันนี้อิมจะไปกาล่ายูซาวะค่ะทุกคน เช็คสภาพอากาศแล้วอากาศดีมาก แล้วก็อิมออกในเที่ยวแบบไม่เช้าที่สุดเนาะ ออกจากโตเกียวประมาณแปดโมงค่ะ จะไปถึงกาล่าประมาณเก้าโมงสี่สิบนาทีค่ะ ก็อิมนั่งมาจากอิเคบุคุโรก็ใช้ เจ อาร์ สายยามาโนเตะไลน์นะคะ มาลงที่โตเกียว Station แล้วก็จากโตเกียว Station ก็มาที่ตรงชินคังเซ็นนะคะ ตอนนี้อิมจะให้เขา reserve seat ก่อน เพื่อจะได้มีที่นั่งยาวๆไปที่กาล่ายูซาวะค่ะ
เรากำลังจะขึ้นชินคังเซ็นค่ะ วันนี้ชินคังเซ็นของเราเป็นชินคังเซ็นแบบสองชั้นนะคะ
สถานีกาล่ายูซาวะ เดี๋ยวเราลงชินคังเซ็นเสร็จแล้วนะคะ ก็เราขึ้น บันไดเลื่อนไปได้เลย มีภาษาไทยด้วย ยินดีต้อนรับสู่กาล่ายูซาวะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ เขาก็มีแพ็กเกจให้เราเลือกเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นนะคะ ก็จะมีบูบูแล้วก็ฐานเลื่อนแล้วก็ขึ้นกอนโดล่านะคะ แล้วก็มีอันเนี้ย อันนี้ก็จะเพิ่มมาหน่อยก็คือจะมีถุงมือด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแพ็กเกจแบบทั้งวันก็คือเล่นสกีได้ด้วยค่ะ เราก็จะใช้แพ็กเกจที่แบบรวมกับพาสนะคะ แล้วก็มาต่อแถวซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลย จากที่เมื่อกี้เราฟังเขาแนะนำแล้ว
My heart is My heart My heart is yours.
เมื่อกี้เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วใช่ป่ะทุกคน
เออค่ะ
เราก็กำลังจะมากรอกรายละเอียดนะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับ เลือกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็เป็นการลองรองเท้านะครับ ว่าเราใส่เบอร์อะไร
มารับของที่เราเลือกไว้ค่ะ ก็จะเป็นพวกของอิมในเซตอิมก็จะมีแค่บูทเนาะ แต่ตรงนี้น่าจะมีไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ถาดไปเลยไหมอะ
บูทกับถาดใช่ไหม ถาดต้องไปรับข้างล่างเห็นเขา
ข้างบน
ดูมาดูมา
เออเดี๋ยวเรารอรองเท้าแป๊บนึง
อันนี้เราก็จะมาหยอดแบงค์เพื่อที่จะเอาล็อกเกอร์นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันเยนก็จะได้ไปแบบนี้เข้ามานะครับ กดรหัสตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็จะเปิดนะครับ
โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมตัวครบทุกอย่างนะคะ ของอิมก็ไม่มีอะไรมากแค่เปลี่ยนรองเท้าเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นกอนโดล่ากันค่ะ ไป กอนโดล่าของฉัน
ตอนนี้เราก็ขึ้นกอนโดล่าแล้วค่ะ ความดีงามก็คือกอนโดล่าเขาจะให้เราแบบแยกเดี่ยวเลยนะคะ มันก็จะมีความ private หน่อย แบบเราไม่ต้องนั่งรวมกับคนอื่นค่ะ ก็ยื่นตั๋วใบนี้ให้เขาได้เลยนะคะ ตั๋วใบนี้จริงๆใช้ขึ้นลงแบบ unlimited ค่ะ ต่อวันเขาก็จะบอกเลยว่ามันใช้ได้ถึงเราได้ถึงห้าโมงเย็นเนาะเมื่อกี้
อืม
เราก็สามารถขึ้นลงกี่รอบก็ได้นะคะ
มาแล้วนะครับ กับน้องอิมที่ดูหน้าหวาดกลัว
เรื่องความสูงไว้ใจอิมค่ะ
ข้างหลังอิมสวยมาก
อ๋อ ยังไม่ถึง
อื้อหือข้างหลังน้องอิมมันสวยมากเลยนะครับ
บอกเลยว่าไม่กล้ามองกระจก
แต่น้องอิมก็ดูหน้าหวาดกลัวอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้วันนี้ฟ้าดีครับฟ้าเป็นใจครับวันนี้ดูพยากรณ์มานะครับ
ตอนแรกเขาบอกฝนจะตกเนาะ
ต้อง ใช่ตอนแรกฝนจะตกน้องอิมจะไม่มาวันนี้ แต่พอใกล้ๆวันเรามาดูใหม่ บอกว่าวันนี้อากาศดีเวอร์ก็เลยต้องตัดสินใจมาวันนี้นะครับ
โอ้ยมันสูงเนาะทุกคน
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네.
อันนี้เราก็มารับฐานเลือดนะครับ แล้วก็เอาใบ
Free size free size
<laughs>
อ๋อ โอเค คืนก่อนสี่โมงเย็นนะคะ
แต่วันนี้แบบแดดดีมาก มันก็คงไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนตอนที่เราไปที่อินิวาชิโร่เนาะ ตอนที่ไปอินิวาชิโร่นี่คือตอนนั้นแบบคือหิมะมันตกด้วยไง แต่ตอนนี้คือหิมะมันไม่ได้ตกอะไรเงี้ยครับ และแดดแดดมันจ้า แต่ก็ดูสนุกสนานกันอยู่นะฮะ
벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아.
เดี๋ยวเราจะส่งพี่บีไปเล่นฐานเลือดนะคะ เพราะว่าวันนี้ชุดพี่ไม่เอื้ออำนวยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังกลับจากกาล่าค่ะ จริงๆ ถ้ามีเวลาอิมแนะนำให้อยู่ทั้งวันนะ แต่ว่าเดี๋ยวอิมกำลังจะไป station อื่น แต่ขออุบไว้ก่อนว่าจะไปที่ไหน เป็นความลับ <laughs> เพราะไม่รู้
เราจะไปเอาของที่ล็อกเกอร์นะครับ เปลี่ยนรองเท้ารองเท้าแล้วก็คืน รองเท้าคืนของกันนะครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กลับจากกาล่าแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆ เนี่ยรถเที่ยวที่เราจะกลับโตเกียวอ่ะเขาไม่มีที่สถานีกาล่าค่ะ เราก็เลยจะต้องนั่งบัสซึ่งเขาจะมีบริการที่ชั้นหนึ่งนะคะ เขาจะมีรอบเขียนอะให้เราดูตามนั้น ของอิมมารอบ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะคะ เขาก็จะมาส่งที่สถานีอิชิโกะยูซาวะ station แล้วเราก็จะนั่งชินคังเซ็นจาก station นี้ไปลงที่โตเกียวค่ะ ไปก่อนเดี๋ยวไป reserve seat ก่อนนะจ๊ะ
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아.
ตอนนี้เราก็กลับมาที่โตเกียว station แล้วนะคะ อิมมี plan จะไปอีกที่หนึ่งก็คือสวน Hitachi Seaside Park ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทันไหม มาถึงแล้วก็มาไป reserve seat ที่นั่งอะค่ะ เพื่อที่จะนั่งสายฮิตาชินะคะ ไปลงที่สถานีคัตสึตะ จะออกจากโตเกียวเวลาบ่ายโมงห้าสิบสามถึงคัตสึตะ สามโมงสิบเอ็ดซึ่งพอไปถึงแล้ว อิมอาจจะต้องไปซื้อตั๋วที่เป็น bus ticket one day pass อะค่ะ ก็จะเป็นไปกลับรวมค่าเข้าสวนก็อยู่ที่พันสองร้อยเยน เดี๋ยวไปดูกันว่าอิมจะไปทันไหม และจะกลับทันไหม
것 같 아.
<laughs> ลุ้นอีกแล้วค่ะ
정말 다른 것 같아. 진지해요.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีคัตสึตะกันแล้วนะคะพอมาถึงคุณให้ออกทางออกตรงนี้ เออ แล้วเขาจะมีทางลงมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆนะจนมาถึงตรงเนี้ยค่ะ นี่ถึงตรงนี้ข้างในเนี่ย ก็คือเขาจะมีเคาน์เตอร์ขายบัตรที่เราจะไปฮิตาชิปาร์คอะค่ะ ก็คือจะมีขาย เป็น round trip เลยรวมถึงแบบว่าไปและกลับนะคะ รวมค่าเข้าสวนด้วย
รถมาแล้วด้วย
รถมาแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะสวน Hitachi Seaside Park ของเราถึงในเวลาประมาณสามโมงครึ่งนะคะ จริงๆนั่งรถจากสถานีบัส คาสุตะค่ะ ให้นั่ง bus number สองเนาะซื้อตั๋วเสร็จให้มาที่แบบป้ายที่สองอะค่ะ เพราะว่ารถบัสจะวิ่งตรงมาที่สวนเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมาจอดหน้าสวนแล้วก็เดินเข้ามาได้เลย แล้วก็ตั๋ว pass แบบเนี้ย แนะนำให้ซื้อเป็นตั๋ว pass เพราะว่า pass ราคาคนละหนึ่งพันแปดสิบบาท รวมค่ารถขาไปขากลับ
หนึ่งพันแปดสิบเยนค่ะ
เออหนึ่งพันแปดสิบเยน ก็คือรวมค่าบัสขาไปขากลับ และรวมค่าเข้าสวนด้วย คุ้มค่ามากๆประหยัดมากแสงมากค่ะทุกคน
ประหยัดกว่าเยอะมาก
เข้าไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งที่อยากดูค่ะ คือเจ้าดอกเนโมฟิลาของเรา เขาจะบานแค่แบบกลางเดือนเมษาถึงพฤษภาค่ะ ก็คือที่สวนฮิตาชิอะค่ะ เขาก็จะมีดอกไม้แบบทุกฤดูเลยอะค่ะ ซึ่งแต่ละเดือนก็จะแตกต่างกันไปเนาะ อย่างช่วงพฤษภา เอ้ย เมษาพฤษภาก็จะเป็นเจ้าดอกเนโมฟิลากับทิวลิปค่ะ ก็สามารถเช็คช่วงตารางเวลาการบานหรือไม่บาน มีดอกอะไรได้ที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะคะ เวลาเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีทางไปดูเนโมฟิล่าเลย เพราะว่าเป็นดอกยอดฮิตที่ใครๆก็ต้องมาดู บีถามว่าเขามาดูทำไม เขามากันทำไม ก็ผู้ชายก็ไม่อินกับดอกไม้แบบนี้ปะ มันเป็นเรื่องของผู้หญิงกันเนาะ
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สวยนะ เห็นกับตาดูกับตานี่สวยมาก
สวยมากเลยทุกคนฟ้าดีด้วยค่ะ
แต่ก็คนก็เยอะน่าดูเหมือนกัน
วันนี้วันเสาร์มหาศาลค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าอิมจะถ่ายรูปหลบคนได้เปล่าอ๋อนี่ไงมุมไฮไลท์จ้ะ
เราลงรถบัสมาเรียบร้อยนะครับเราก็
ใช่เรากลับจากสวนฮิตาชิกันแล้วค่ะทุกคน ก็สวนปิดห้าโมงนะคะ ส่วนรถเนี่ยรอบสุดท้ายห้าโมงครึ่งอิมก็ออกมาทันสวนปิดพอดีเลยจ้า ก็มีเวลาน้อยไปนิดนึงนะ ตอนนี้กำลังจะกลับโตเกียว station ค่ะ เดี๋ยวมา reserve seat แป๊บนึง
番線入ってきました列車はじゅうしちじよんじゅうななふん発、特急ときわじゅうよん 号品川行きです。さんばん線入ってきました列車。
那我service给海边。